ตาเจียวห่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการฝากหมายเลขโทรกลับ ไม่ใช่ค่ะ เอาใหม่ ตาเจียวห่าวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของดีบอกต่อ กับพิธีกรที่น่ารักที่สุดในโลกนะคะ วันนี้นะคะน้ำหมิวก็จะมาพูดถึงเรื่องน้ำแต่ว่าน้ำอะไรทำไมเราต้องมาบอกต่อกัน ไปดูเลยค่ะ โอเคค่ะ น้ำตัวนี้นะคะ ที่เราดูกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ตัวนี้จะมีคุณภาพที่อัดแน่นแบบแน่นมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะใช้แล้วน้ำยางเพิ่มเป็นสองเท่า ใช้ สามถึงสี่ วันนะคะ ตัวนี้จะทำให้เปลือกนิ่มกรีดง่ายฉ่ำน้ำ แล้วก็มีสีเขียวเข้มสะท้อนแสงแดดด้วยนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะก็คือสารทาหน้ายางตาเกษตรสู้ค่ะ ตัวนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามีสรรพคุณหรือคุณภาพยังไง ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรค่ะ มิวรู้คนเดียวแต่เพื่อนๆไม่รู้ งั้นเพื่อนๆไปดูเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง กระดานมา หนึ่ง กลุ่มวิตามินจะทำหน้าที่ช่วยฮอร์โมนอีกแรง ตามไปช่วยฮอร์โมนแต่ละตัว ชนิดใครชนิดมันไม่ก้าวก่ายงานกัน สอง กลุ่มน้ำตาลทางด่วน กรดอะมิโนน้ำตาลทางด่วนเป็นสารให้พลัง เอ ที พี ชดเชยกรณีแสงแดดไม่พอกรดอะมิโนเป็นแกนกลางวัตถุดิบ สาม พืชจะนำไปประกอบเป็นโปรตีน ฮอร์โมน ได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาสร้างแกนกลาง สี่ กรดอะมิโนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนหลายชนิดกับพืช เช่น ออกซิเจนในการขยายผนังเซลล์ ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี เราไปต่อกันที่อัตราการใช้ค่ะ โอ้โห น่ามันมากเพื่อนๆคะ อัตราการใช้นะคะ ใช้ ห้าสิบ ซีซี ฉีดพ่นหน้ายางและรอบต้นยาง จำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ต้นทุกๆ สิบห้า วัน วิธีการใช้นะคะ ใช้แปรงขนาดไม่เกิน หนึ่ง นิ้วหรือแปรงสีฟันนะคะ ทา ทา วิธีการใช้นะคะ ใช้แปรงสีฟันหรือแปรงทาสีขนาดไม่เกิน หนึ่ง นิ้วนะคะ ทาบริเวณรอยกรีดใหม่หรือบริเวณรอยที่เพิ่งเริ่มเปิด หรืออายุน้อยผสมตัวยา สามสิบถึงสี่สิบ ซีซี สอง ใช้ สามถึงสี่ ช้อนแกงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วฉีดพ่นบริเวณรอยกรีดเอาให้เอาให้เต็มรอยกรีดนะคะ สามถึงสี่ มีดแรกนะคะ หรือภายใน เจ็ด วัน ต้นยางก็จะปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับปุ๋ย ข้อควรระวังนะคะ ห้ามทาเกินกว่าขนาด หนึ่ง นิ้วนะคะ ทา หนึ่ง ครั้ง ห้าถึงเจ็ด วันต่อ หนึ่ง ครั้ง จบกันไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้ อี พี นี้เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ไว้ต่อกัน อี พี หน้าดีกว่าเนาะ ว่าแต่ อี พี หน้าหนูจะเอาสินค้าตัวไหนมาบอกต่อ ฝากเพื่อนๆติดตามอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใจเจียน